สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นี่ค่ะ แม่ก็ไปช้อปปิ้งมาแล้วนี่แม่ก็ไปเจอไอ้นี่มานี่ค่ะ มันญี่ปุ่นนะคะ มันเผาญี่ปุ่น อิงมันญี่ปุ่นเขาเรียกว่าอะไรนะลูก ซาซึมาอิโมะเออซาซึมาอิโมะนี่ค่ะ ราคาอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบแปดเยนก็ประมาณหนึ่งร้อยบาท แล้ววันนี้เราโชคดีค่ะ ไปได้ลดราคามาด้วย ไหนลดราคาเท่าไหร่ ป้ายเหลืองป้ายเหลืองป้ายเหลืองอยู่ไหน เราต้องรีบวิ่งเข้าหา
สองสี่ห้า
สองสี่ห้ารวมภาษีมันก็เป็นเท่าไหร่สองหกสี่หรือเปล่าไหนดูดีๆนี่ค่ะสองร้อยหกสิบสี่เยนก็ประมาณเจ็ดสิบบาทนี่แหละ มาเรามาแกะกันเลย นี่ค่ะ มา นี่นะคะ เราจะมาแกะกันเลยนะคะ เรามาแกะของที่เขาลดราคาก่อนนะคะโอ้มันเผาหูดูทุกคน ใหญ่มาก นี่ค่ะ ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ ใหญ่ใหญ่นี่นะคะ ซูมซูม นี่ค่ะ เอาขอเอามือออกหน่อยแป๊บนึง นี่ค่ะ มันเผาน้องอิงลองแกะให้หน่อย แกะว้าวโอ้โหแบบฉ่ำมาก ดูเล็บเจ๊อิงกัดเล็บใช่ไหมนี่ เล็บน่าเกลียดมากเลย
กันเรียบร้อยไม่ไม่ได้กลับ
อืมโอ้โหฉ่ำมากนี่ค่ะ แต่แม่เคยลองนะ ลองซื้อมันมาทำกินเอง มันไม่อร่อยเหมือนซื้อที่ร้านเขาว่า อันนี้ซื้อกับเขามาแบบบอกเลยว่าโคตรอร่อย นี่ค่ะ วันนี้เราได้มาสามหัวสี่หัวนะคะทุกคน นี่ค่ะหนึ่งสองสามสี่ได้หัวหนึ่งลดราคานี่ค่ะ แกะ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 ซ่อมแกะลูกเอาซ่อมแกะก่อน อันนี้บอกเลยนะ น้ำผึ้งไม่ต้องน้ำตาลไม่ต้องคือแบบว่าของเขาหวานมาก หวานมากอยู่แล้ว นี่ค่ะ อาหารเย็นวันนี้เราจะลดน้ำหนักกันตะกิมาเอายั่วๆคำใหญ่ๆ มันต้องใหญ่ๆยั่วๆอู้พูดถึงถ้าอุ่นร้อนๆมานะอือเป็นไง หวานไหม หวานมากเลยใช่ไหม ไหนไหนขอชิมบ้างอู้คำเล็กจัง ขอใหญ่ๆยั่วๆหน่อย เอานึกว่าตักให้แม่ นี่นะคะทุกคน ว้าว ว้าว นี่ค่ะอิตาลีมอสกินแล้วนะคะ อืม บอกเลยนะทุกคน อร่อยมาก เห็นของเขานะมันจะเป็นตู้เหมือนมันจะเป็นตู้แบบไอเนี้ยเดี๋ยวแม่จะขึ้นรูปให้ดูนะ มันจะเป็นตู้อบมันนะมันจะเป็นหินเนาะ มันจะเป็นหินนะคะ อืม อร่อย ค่อยๆอบไปเรื่อยๆ หวานมาก แล้วดู มันญี่ปุ่น อร่อยมาก นี่ค่ะ คลิปนี้เราก็ปิดแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปกินกันก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ